เปรียบเทียบโลกสองใบของฟิลิปปินส์นะผมกับพื้นที่ที่แบบจนที่สุดเป็นแบบสลัมกับอีกพื้นที่หนึ่งที่แบบโคตรจะหรูหราไฮเทค high technology จากที่แบบว่าเป็นสังกะสีปุ๊บหน้ามือไปหลังมือเลยเห็นปะผมนึกว่าหลุดมาอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆทุกคน I want you to try and I want you to tell me how to how you think about it. อ่าเต็มปอด
Fresh air.
Yeah, <laughs> right.
Oh, amazing.
Oh wow, what is that? มองไปทางไหนนี่คือเห็นแต่ตึกนะฮะ feel ตอนเดินข้ามถนนแล้วแบบมีหน้าจอเนี้ยโหผมนึกว่าที่ญี่ปุ่นเอาจริง ทุกอย่างคือมันดูลงตัวไปหมด โลกสองใบของฟิลิปปินส์สวัสดีจากกรุงมะนิลาครับ วันนี้เนี่ยตอนนี้ผมยังอยู่ในย่านที่เป็นเมืองเก่าที่เป็นย่านเสื่อมโทรมของฟิลิปปินส์นะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะย้ายไปพักในบริเวณที่เป็นย่านเมืองใหม่ ที่เป็นย่านคนรวยที่เป็นย่านไฮโซหรูหรา ที่มีคนระดับกลางแล้วก็ระดับ high-end มีตังค์เยอะๆเขาอาศัยกัน จะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่า ย่านเมืองเก่าที่ผสมกับสลัมฟิลิปปินส์เนี่ยกับย่านเมืองใหม่ มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวผมมีคอนเทนต์จะไปทำผมจะเอายาดมสมุนไพรของไทยเนี่ยเป็นยาดมตราโบว์แดงเอาไปให้ต่างชาติได้ลองด้วย เพราะต่างชาติบ้านเขาคงไม่มีหรอกอะไรแบบนี้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบรนด์ที่ผมใช้แล้วแบบรู้สึกว่ามันสดชื่นมากผมจะพาเนี่ยเข้ามาแจกในซอยสลัมเนี่ย <laughs> โอ้นี่คือ นี่คือซอยสลัมนะครับทุกคน นี่คือวิถีชีวิตการอาศัยของคนที่นี่เนี่ยส่วนมากจะอยู่กันแบบนี้เลย เดี๋ยวจะดูว่าผมจะให้คนฟิลิปปินส์ที่เนี่ยให้ใครลองได้บ้างนะ นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องผ่านก่อนที่จะเข้าไปในเมืองหรูหราของเขานะครับทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห อันนี้ใครสนใจก็สามารถกดที่ตะกร้าที่ผมปักเอาไว้ให้ได้นะตอนนี้ผมนั่งมาลงที่สถานีเอ็ดดาแล้ว และทุกคนเชื่อไหมว่าไอ้รถ แอล อาร์ ที ที่ผมนั่งเมื่อกี้เนี่ย ฟิลิปปินส์เป็นประเทศแรกนะผมที่มีรถไฟฟ้าแบบนี้ใช้ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คิดดูว่าเมื่อก่อนฟิลิปปินส์นี่คือเจริญกว่ากรุงเทพแบบเออมากกว่าเท่าตัวเลยอ่ะ ผมต้องเดินออกก่อน เมืองเก่ามะนิลาก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะ กับเมืองใหม่ของเขาว่ามันคนละโลกกันอย่างมากเลยทุกคน ซึ่งปัญหาของฟิลิปปินส์ตอนนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือประชากรที่แบบเพิ่มล้นขึ้นมาเป็นอย่างมาก แล้วก็งานในประเทศของเขาเนี่ยมีรองรับไม่เพียงพอสำหรับประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เลยทำให้สภาพชีวิตของผู้คนเนี่ยไม่มีงานทำอยู่กันอย่างแออัดชีวิตยากลำบากเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ผมต้องหาวิธีเดินทางต่อไป ก็ไปเรื่อยๆนะ Hi, can I give you something? I got some like original Thai product from Thailand.
No, no, no.
No? This is, I'm just give for free.
Free?
This uh, I show you is nothing but this the new new package. I want you to try and I want you to like tell me how to how you think about it. It's for refreshing. That's a new one.
Kuan rin, oh.
That's a new one I can give you.
Inhaler. Herbal in
Yeah, inhaler. Herbal, herbal. You can open and try and tell me how you think about it. You that, that's a new one. Yeah.
free
So you are from Manila.
from Mindanao.
Oh, Mindanao. Yeah, I, I, I will go there. I, I have planned to go there too. Uh, so now you are working in here.
Finding job na.
Okay, hope you get a job soon. Yeah, yeah.
Smell good.
Smell good. It's like herbal.
Thank you.
You're welcome.
It's free.
<laughs> Free, free. Yeah, yeah.
Thank you.
Okay, have a good day. I hope you get a job soon. Thank you. Bye bye. <laughs> ไอ้สองสาวฟิลิปปินส์นะเขามาจากมินดาเนา มินดาเนาเนี่ยเป็นภูมิภาคทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งฝั่งนั้นเนี่ยจะมีเขตปกครองตัวเองของมุสลิม แล้วก็มีคนมุสลิมเนี่ยอยู่เยอะที่นั่น ซึ่งผมก็ว่าจะไปที่นั่นด้วยนะ จะไปดูวิถีชีวิตที่แบบโคตรน่าสนใจอีกแบบหนึ่งที่จะพาทุกคนไปดูนะ เมื่อกี้ผู้หญิงที่เราเจอเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหลักเลยที่ทำให้แบบกรุงมะนิลาเนี่ยแออัดมาก เพราะว่าคนฟิลิปปินส์จากต่างจังหวัดเนี่ยมักจะย้ายเข้ามาอยู่ในในเมืองในกรุงมะนิลาเพื่อที่จะมาหางานทำส่วนคนที่มีความรู้มากๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ แล้วก็ศึกษาแบบคนที่จบสูงๆเนี่ยส่วนมากอ่ะเขาก็จะมักจะออกไปทำงานต่างประเทศกัน เลยทำให้เป็นปัญหาฟิลิปปินส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ การพัฒนาในเรื่องของด้านอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ ด้านวิทยาศาสตร์ อะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยประเทศเขาไม่ค่อยที่จะพัฒนาแล้วก็มันมันอิ่มตัวมันหยุดอยู่กับที่อ่ะเพราะว่าขาดประชากรในการพัฒนาประเทศนั่นเองนะครับเลยทำให้ประเทศเนี่ยแบบว่าจากที่แบบ top top อ่ะในเอเชียก็กลายเป็นแบบว่าตกลงมาอยู่ท้ายๆนะครับผมนี่ความรู้ใหม่ ผมความรู้แน่นปะ <laughs> แต่ว่าค่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ของเขาเนี่ยถูกมากเลยนะ ผมนั่งมาประมาณสามสถานี รู้ไหมกี่บาท แค่แปดบาทเองนะครับผม เอออยากถูกอ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้ามาในเมืองจ๋านะ แต่ความรู้สึกผมอะรู้สึกว่าฟุตบาทเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นนะ กับที่ที่เราอยู่ก่อนหน้านี้ ที่นี่คือโอเคอ่ะ ดีขึ้นนะฮะ ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าย่านมะคตินะผม ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของฟิลิปปินส์นะ แต่ว่าผมยังอยู่ในรอบนอกของมัน ยังไม่ได้อยู่ตรงใจกลางเมือง ถ้าตรงใจกลางเมืองมาคติเนี่ยมันจะหรูหราดูดีกว่านี้มากนะฮะ แต่ผมก็จะเดินทางไปที่โรงแรมของผมก่อน ว้านักศึกษาเยอะนะแถวนี้ มีอาหารสตรีทฟู้ดให้ลองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าวเมื่อวานอะตอนแรกที่ผมมาถึงใช่ไหมที่ไปที่ย่านแถวเสื่อมโทรมสลัมอะความรู้สึกตอนนั้นก็แบบโอ้ฟิลิปปินส์ไม่น่าอยู่เลย แต่พอมาในโซนเนี้ยความรู้สึกว่ามันดูดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคนไร้บ้านที่นอนตามถนนเนี่ยก็จะเริ่มหายไปแล้วนะผมไม่เห็นแล้วนะฮะถ้าพาไปดูที่ว่าเมืองใหม่ของเขามันจะเป็นยังไงโอ้โหให้ดูอะไรนี่นี่ที่นี่คือทุกร้านนี่จะมีเครื่องเสียงสำหรับร้องคาราโอเกะกันหมดเลยนะ เอ่อผมว่าจะแวะซื้อน้ำเปล่าสักหน่อยแต่ดูในตู้เย็นแล้วมันไม่มีน้ำเปล่าก็เลย ไปต่อ แต่เห็นปะคนที่นี่ชอบร้องเพลงอย่างมากเลย คนฟิลิปปินส์ผมบอกแล้วว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้องเพลงเพราะไปแล้วทั้งประเทศอ่ะ เห็นด้านหน้าผมปะตอนนี้เราก็เริ่มเห็นนะครับ ผมตึกสูงๆนะฮะ นี่ อันนี้เป็นร้านค้าขายขนมข้างทางไม่รู้ว่าขายอะไรนะ และผมก็เดินทางมาถึงโรงแรมแล้ว มันอยู่นี่นี่เองทุกคน โอ้ เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอิน มาดูที่พักก่อน ชวบผมเช็คอินก่อนแล้วกัน ฮัลโหล ถึงห้องเราแล้วนะครับทุกคน เช็คอินยังไง เปิด เปิดประตู โอเค โอ้โห โต๊ะเปิดยากเหลือเกิน เอาไงเนี่ย เสียบไงเนี่ย อย่าบอกนะว่า อะไรวะ เอ้า นี่คือห้องลูก โอเค ห้องของเราก็ไม่ได้ดูแย่ แต่ว่าแคบๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม สรุปยังเปิดไฟไม่ได้ เสียบคีย์การ์ดยังไงเนี่ย และนี่ก็คือห้องพักที่ฟิลิปปินส์นะผม คืนละประมาณหกร้อยกว่าบาทนะที่นี่นะครับ อ่าใหญ่กว่าคืนละสิบเก้าบาทนิดนึงแต่ก็มันก็ดูดีดูสะอาดนะผมด้านบนเขาบอกว่ามันจะมีสระน้ำด้วยเดี๋ยวผมจะพักผ่อนนิดนึงอาบน้ำนิดนึงเดินมาเหงื่อไหลตัวเปียกหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสำรวจเมืองใหม่ modern city เมืองที่เขาบอกว่ามันหรูหราหมาเห่าที่ฟิลิปปินส์มาดูว่ามันจะต่างกับสลัมยังไงโอเคขอนอนแป๊บทุกคนและนี่ก็คือดาดฟ้าชั้นบนของโรงแรมมีสระน้ำด้วยโอ้โห นี่เรามองจากตรงนี้เห็นปะรอบๆนี่คือจะเต็มไปด้วยตึกสูงนะผมมีทั้งคอนโดศูนย์ธุรกิจสำหรับนักลงทุนทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติว้าแต่เมืองเขาเองก็ดูเหมือนว่ากำลังพัฒนาอยู่เยอะเลยนะเพราะว่ามีตึกมีพวกคอนโดหลายๆที่ที่กำลังจะสร้างอยู่นั่นเองนะตอนนี้ผมอยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับเป็นเวลาใกล้ค่ำผมว่าผมจะตัดสินใจออกไปเดินข้างนอกในโซนที่แบบว่าย่านหรูหราแถวนั้นเนี่ยนะเพราะกลางคืนเนี่ยมันจะมีบรรยากาศแสงสีซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามกว่ากับการที่เราไปเดินในตอนกลางวันแต่ตอนนี้เนี่ยคือมันบังเอิญมีฝรั่งอยู่คนหนึ่งทุกคนนั่งอยู่ด้านหลังผมผมจะลองเอายาดมไทยเนี่ยนะพาไปให้เขาดมดูว่าจะมาดูว่าฝรั่งเนี่ยเขาได้ดมแล้วลองใช้ยาดมไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงมี reaction ยังไงเขาจะคิดยังไงทุกคนเดี๋ยว I have something for you to try. This is like a Thai product. Have Have you heard it or have you seen something like this?
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Eh, Often.
Yeah, yeah, yeah. This is like a herbal.
Yeah, yeah,
Yeah, so this one is uh, the best one that I have tried before. This is the new one.
yeah, yeah, yeah.
Yeah, you can un
Should I try it?
yeah, yeah. Inside is like a herbal. It's very refreshing when you use it.
Mm-hmm. So we.
Also, it's like a, when you have cold.
Mm-hmm.
Yeah, something like that you can use it.
You are a blogger?
Yeah, yeah.
Ah,
<laughs> อ่ะลองดูว่าฝรั่งเขาใช้แล้วรู้สึกไง Look at
yeah. Amazing.
deep breath like that.
Mm.
อ่าเต็มปอด
Fresh air.
Yeah, <laughs> right.
Oh, amazing.
Right, amazing. <laughs>
Oh, it's good.
Yeah. How much you give out of ten? เต็มสิบให้เท่าไหร่มาดู
It's a seven point five.
seven point five.
Yeah.
Okay, <laughs> that's good. <laughs> Yeah.
Yeah. It's a, a Thai product.
Thai product, yeah, yeah. It's like a herbal inhaler.
Mm-hmm.
Yeah. คืออันเนี้ยเป็นยาดมที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันมันมีความแบบเข้มข้นอะนะเขาใส่แบบสมุนไพรเยอะมากทุกคน ใช้แล้วแบบรู้สึกสดชื่นอะกว่าแบบอื่นที่ผมเคยลอง ลองสามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าที่ผมใส่เอาไว้นะ เนี่ยดม ดมใหญ่เลย <laughs> Yeah, I'm glad you enjoy it.
อ๋อ
ขอบคุณครับ You can say in Thai ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Yeah. <laughs> ป๊าบ สวัสดีตอนค่ำทุกคนออกมาปุ๊บก็เจอกับรถเท่เลยทุกคนนี่ ดูรถจิ๊ปกันเนี่ยอย่างเท่ เดี๋ยวผมจะออกเดินไปสำรวจพื้นที่แห่งนี้ตอนกลางคืนหน่อยทุกคน โอ้โหรถติดมากทำไมตอนค่ำรถเยอะอย่างนี้เนี่ย ตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเหมือนจะเป็นเมืองเก่าอยู่นะทุกคนเห็นตึกที่มันสูงสูงฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเมืองใหม่นะครับผมเราไม่สามารถที่จะเดินลัดตรงไปได้เลยนะมันต้องมีทาง อ้อมนะผมมันต้องเดินอ้อมไปเพื่อที่จะไปเข้าในโซน หรูหราไฮโซแถวนั้นนะนะ ซึ่งผมก็ต้องเดินไปนะผมจากตรงเนี้ยกว่าจะไปถึงตรงนั้นผมน่าจะค่ำพอดีเดี๋ยวจะพาไปเดินถนนกลางคืนจะพาไปดูว่าชีวิตกลางคืนที่กรุงฟิลิปปินส์เนี่ย มันจะคลึกครื้นแล้วก็จะเป็นยังไงบ้าง ตามผมไปดู โอ้โหระหว่างทางดูนี่ทุกคน พอตอนค่ำเนี่ย เขาเหมือนว่าจะออกมาวางของขายกันเต็มข้างถนนเลยนะถ้าเป็นกลางวันเนี่ยคือยังไม่มีนะ ตอนนี้กลายเป็นแผงลอยข้างถนนเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่คืออะไรเอ่อ what is this?
Siomai.
ฮะ
Siomai.
Can I see? Can I see? คืออะไรเนี่ยทุกคน เดินมาผมอ๋อ pork อ๋อ I cannot cannot sorry ผมนึกว่ามันจะเป็นใน คล้ายๆแบบเต้าหู้แปลกๆสักอย่างหนึ่ง เป็นขนมจีบนะอยู่ด้านใน เดินต่อเดินต่อแต่จะว่าไปคนฟิลิปปินส์เขาก็ไม่ค่อยบีบแตรกันคล้ายๆบ้านเรานะ เออ ตอนนี้ผมก็หลุดมาอยู่ในโลกของเมือง บอนิฟาซิโอหรือว่า BGC นะผมโอ้โห ว้าว ความรู้สึกผมมันเหมือนเปลี่ยนโลกมาเลยนะจากที่เราอยู่เมื่อตะกี้อ่ะตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบอนิฟาซิโอซึ่งแปลว่ามันย่อมาจาก Bonifacio Global City หรือว่า BGC นะครับผม โอ้โห ดูนี่ผมนึกว่าหลุดมาอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆทุกคน เฮ้ย BGC เนี่ยจะอยู่ตรงที่เมืองทากิกนะครับทุกคนซึ่งมันจะอยู่ใกล้กับมากาตินิดเดียวมากาติเนี่ยตรงนั้นก็เป็นย่านเศรษฐกิจเหมือนกันแต่ก็มันมีการแบบผสมกับสลัมอ่ะตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลฟิลิปปินส์นะเขาพยายามสร้างเมืองใหม่ที่แบบเมืองทันสมัยสำหรับย่านคนรวยเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะฮะให้มาเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมแล้วก็ดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนที่นี่นะครับผมแต่ดูนั่นนะ คือมียันกระทั่งแบบว่ารถเมล์ไฟฟ้า รถที่เป็นแบบว่า รถสองแถวจิ๊บเนี่ยในนี้คือเขาห้ามเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่เห็นเลยนะ แล้วคือซ้ายขวาที่เดินผ่านเนี่ยจะเป็นห้างทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคน ตรงนี้เนี่ยรอบๆผมคือจะเป็นตึกสูงหมดเลยนะ จะเป็นคอนโด เป็นออฟฟิศโอ้โห โลกสองใบของฟิลิปปินส์ นี่คือป้ายรถเมล์ เออ มองไปก็มีความคล้ายกับกรุงเทพเหมือนกันนะทุกคน แน่นอนที่นี่คุณจะไม่เห็นคนไร้บ้านที่นอนอยู่ตามข้างถนนเหมือนซอยสลัมที่เราไปก่อนหน้านี้แน่นอน ทุกที่คือมีแต่ห้าง แล้วก็มีตึกสูง นี่ก็เหมือนชื่อเมืองเลยบอนิฟาซิโอ เนี่ยผมเพิ่งจะเห็นฝรั่ง ฝรั่งก็เห็นไม่ค่อยเยอะนะ จริงๆผมเจอนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ด้วยนะ ตรงฝั่งนั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับทุกคน ทางเข้านี่คือโอ้ด้านในสวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าแค่ข้ามฝั่งมานิดเดียวกลายเป็นอีกโลกหนึ่งเลย โอ้โห บริเวณนี้นี่มีแต่ห้างหรูห้างสรรพสินค้า ชั้นนำ คือแบบย่านคนรวยจริงๆอะแถวเนี้ยเจอต่างชาติเยอะนะที่เนี่ย โหนี่มีแต่ร้านอาหารหรูๆทั้งนั้นเลยดูนี่ ตอนนี้ผมก็มาถึงในที่ที่เขาเรียกว่าเป็นที่ที่ทันสมัยที่สุดในฟิลิปปินส์นะครับผมก็จะเรียกว่า Bonifacio High Street ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยด้านหลังผมจะเป็นห้าง จะเป็นห้างใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์มีสินค้าแบรนด์ชั้นนำเนี่ยเต็มมากเลย ส่วนบริเวณรอบนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นห้างเปิดโล่งนะครับผม ซึ่งจะมีร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ มีเขาจะแต่งแบบเป็นสวนสีเขียวพื้นที่สีเขียวสำหรับนั่งชิลอ่ะ ดูนั่นนึกว่าญี่ปุ่น โอ้โห
Hindi ako ngayon mag-ukay, pero yung ukay ng mga ano.
ว้าว แต่เท่าที่ดูเนี่ย นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้หนาแน่นถ้าเทียบกับบ้านเรานะ ก็ยังไม่ได้ดูหนาแน่นสักเท่าไหร่นะครับโอ้ยแต่มาดูทันสมัยจริงนะทุกคนดูนี่ จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวผมจะพาไปเดินในซอยถนนกลางคืนนะ โอ้ว้าว What is that? เห็นอันนั้นปะโหมีคนแบบมนุษย์ตัวยักษ์อยู่ด้านในนั่นน่ะ มนุษย์ตัวยักษ์โหเหมือนคนจริงมากเลย มองไปทางไหนนี่คือเห็นแต่ตึกนะฮะ เต็มไปด้วยตึก ในนี้จะเรียกว่า Gentle Monster ว่าไปดูที่ที่ผมดูมนุษย์ยักษ์เมื่อกี้นี่แหละ โอ้นั่นคือมนุษย์ยักษ์ เป็นห้างขายของแบรนด์เนมอย่างหนึ่ง ที่ด้านในคือมีพวกจิตรกรรมรูปปั้นที่แบบดูเป็นเอกลักษณ์เลยอะเออ นั่นคือดูแบบเหมือนคนจริงมากทุกคน ผมต้องลองแว่นนี่มันดูกับ เข้ากับผมสักอันนึงละ เท่ปะ ก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นรูปปั้นยักษ์ที่ไหนที่แบบโคตรละเอียด detail ยันยันกระทั่งแบบรูขุมขนอะ มีขนทุกเส้นโอ้โห ทุกคนคิดว่าแว่นอันนี้มันเข้ากับผมปะ โอ้นึกว่าในหนังเรื่อง X-Men เลย ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย วางดีกว่า feel ตอนเดินข้ามถนนแล้วแบบมีหน้าจอเนี้ยโหผมนึกว่าที่ญี่ปุ่นเอาจริง แต่งได้อย่างสวยอ่ะ ทุกอย่างคือมันดูลงตัวไปหมด โอ้โห ผมว่าฟิลิปปินส์ก็ทำสำเร็จในระดับหนึ่งนะในการที่แบบสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนเนี่ยส่วนใครที่คิดว่าจะมาฟิลิปปินส์แล้วอยากจะมาดูแบบ สาวๆมาดูวัยรุ่นอย่างเนี้ยไม่ต้องไปนะโซนสลัมผมบอกเลยว่าให้มาที่ BGC ฝั่งนี้เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยแทบจะมากองอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยอะตอนที่สลัมอ่ะผมแทบจะไม่เจอแบบว่าวัยรุ่นหรือว่าแบบสาวๆอะไรอย่างนี้เลย จริงแล้วแบบเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติฝรั่งที่แบบว่ามีแฟนเป็นคนฟิลิปปินส์อะไรเนี้ยเยอะมากโอ้โห แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมอะนะเพราะว่าแบบ คนที่จนก็แบบจนแบบสุดๆอ่ะจนแบบไม่มีบ้านอยู่นอนข้างถนนอ่ะแต่ที่นี่คือเหมือนเขาพยายามคัดคนซึ่งเป็นโซนที่แบบว่าสำหรับคนรวยคนที่มีตังค์ถึงสามารถมาอยู่ที่นี่ได้มาซื้อคอนโดมาทำธุรกิจอยู่ที่นี่ได้อ่ะ เออ คนละโลกอ่ะฝรั่งฝรั่ง มีแต่ร้านค้าแบรนด์เนมร้านอาหารหรูๆทั้งนั้นเลย นี่จะบอกว่าผมเดินมาไกลมากๆเดินมาประมาณ <laughs> น่าจะสักประมาณสองกิโลได้มั้งจากเริ่มต้นเมืองใหม่ของเขาเนี่ยนะ หรืออาจจะสามกิโลตอนนี้เนี่ยผมก็มาสุด อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือสุดเมืองที่เป็นเมือง modern ละ หลังจากที่มืดๆที่ทุกคนเห็นตรงนั้นอ่ะตรงนั้นจะก็กลับกลายเป็นเมืองสลัมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยทุกคนแต่แบบว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบแยกออกมาเลยนะแยกออกมาจากสลัมแบบ แบบว่าหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะซึ่งสงสัยใช่ไหมว่า เออฟิลิปปินส์เขาแยกตรงนี้ออกมาได้ยังไง เพราะว่าทั้งทั้งที่เมืองรอบๆเนี่ยเป็นเมืองที่แบบหนาแน่นแออัดเต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็เต็มไปด้วยบ้านติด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 กันเต็มไปหมดทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นบ้านคนนะเมื่อก่อนมันคือเป็นสถานที่ทางทหารนะผมต่อมาเนี่ยรัฐบาลเขาก็ เปลี่ยนนะผมทางทหารเนี่ยขายที่เพื่อที่จะเปลี่ยนที่นี่เป็น ศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจใหม่ศูนย์ย่านเมืองใหม่นะครับผม ก็เลยสร้างเป็นเมืองนี้ขึ้นมานั่นเองนะฮะ นี่ก็คือเมืองใหม่ฟิลิปปินส์นะครับ Modern City บริเวณนี้มันจะเป็น ศูนย์อาหารนะ ผมมีร้านอาหารเต็มเลย แต่ประเด็นผม เห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเนี่ย น้อยนะมีแต่ว่าไม่ได้เยอะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นคนฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลย คิดว่าคนจะเป็นคนฟิลิปปินส์ที่แบบ คนมีตังค์นะอยู่ในโซนเนี้ย ผมมาเจอบริเวณตรงนี้แล้วไม่อยากรู้สึกไม่อยากเดินกลับไปตรงบริเวณที่เป็นเป็นแบบสลัมเลยอะตรงเมืองเก่าเลยอะ คนละโลกจริงๆอะ บริเวณในตึกส่วนมากที่ผมมองเห็นเนี่ยนะ คือฝาผนังเนี่ยจะเป็นกระจกแทบทั้งหมดแล้วก็เหมือนจะเป็นออฟฟิศทำงานซะส่วนใหญ่เลยนะ โอ้โห แล้วตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม ผมก็ต้องเดินกลับแล้วสิเนี่ยออกจากเมืองโลกสวยตรงนี้กลับไปอีกโลกมืดนะครับซึ่งสามทุ่มนี้ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายหรือเปล่านะเดินกลับ ดึกๆอะทุกคน ตอนแรกอะกะว่าจะไปเดินไอ้พวกถนนที่เป็นถนนคนเดินที่มีแบบว่าบรรยากาศกลางคืนคลึกครื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอยู่อีกโซนหนึ่งนะมันอยู่ในโซนที่แบบว่าเมืองเก่าอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เมืองใหม่ ในเมืองใหม่คือแบบแบบนั้นมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่อ่ะนะมันจะแบบ modern modern มากกว่า นี่คือทางออกเมืองใหม่นะ ออกปุ๊บมันก็แบบมืดเลยเป็นถนนแบบมืดๆเลยเปลี่ยนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือ ออกมานี่เหมือนกลับมาสู่โลกความเป็นจริงทุกคน เมื่อกี้เหมือนเราเข้าไปในเมืองหลอกๆอ่ะ ตรงนี้คือของจริง โอ้โห ดึกแล้วผมต้องรีบกลับแล้ว ดูถ้าบรรยากาศข้างนอกนี่ ไม่ค่อยจะปลอดภัย <laughs> สุดท้ายแล้วผมก็ต้องกลับมาหาของกินที่เซเว่น นี่คือเครื่องชาร์จมือถือที่แบบว่าหยอดเหรียญ แล้วก็สามารถเสียบสายชาร์จได้เลย ผมจะซื้อมาม่าไปเป็นเสบียงนั่นแหละที่นี่หาของกินยากมาก อารมณ์เหมือนซื้อขนมปังที่ฝรั่งเศสเลยแบบแบกถุงกระดาษกลับอย่างเนี้ยทุกคน ดู <laughs> โอ้โห ฮึบอ๋อ โอ้นึกว่าจะมีใครมานอนรอที่ห้องตกใจ เอ้ย และที่สุดฉันก็กลับมาถึงห้องแล้ว ให้ตายสิพระเจ้าวันนี้ฉันเดินกันเหนื่อยมากเลย สวัสดีตอนเช้าครับเมื่อคืนเนี่ยผมผิดพลาดนิดนึงผมพลาดตรงที่ว่าผมคิดว่ากลางคืนที่นั่นเนี่ยมันน่าจะสว่างสามารถมองเห็นเมืองได้แบบอย่างชัดเจนใช่ไหมแต่ว่าสรุปแล้ว ตึกอะที่เราเข้าไปที่แบบตึกสูงๆมันก็มองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ผมก็เลยว่าจะพาทุกคนกลับเข้าไปในเมือง BGC อีกครั้งหนึ่งเพราะมันอยู่ไม่ไม่ไกลผมเดินแป๊บเดียวนะจากตรง โซนเมืองเก่าเนี่ยเข้าไปฟุบแค่นิดเดียว พาไปดูบรรยากาศตอนกลางวันจะได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน นี่ความแตกต่างอย่างชัดเจนตรงนี้คือเมืองเก่า ตรงนั้นคือเมือง modern ไฮเทคของเขา ตึกเห็นป่ะเหมือนกำลังจะสร้างอยู่มีเครนอยู่ด้านบนเขาแบบสร้างเพิ่มเติมเพิ่มเติมอยู่ตลอดเลยนะ เดี๋ยวผมเดินไป เลี้ยวขวาทีนึงก็จะเข้าเมืองนั้นละ เนี่ยแหละจะได้เห็นแบบคนละโลกอย่างชัดเจน ในโซนทั่วๆไปแบบเนี้ยผมว่าหลายจุดมันก็มีความคล้ายกับกรุงเทพอยู่นะเอาจริง ถ้าไม่บอกว่าอยู่ฟิลิปปินส์เนี่ย คิดว่าทุกคนก็คิดว่าเป็นกรุงเทพอ่ะใช่ไหม ดูคล้ายคลึงมาก ดู ตอนนี้คือสี่แยกที่จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ เดินเข้ามา เลี้ยวขวาปุ๊บตรงนั้นก็คือเมืองใหม่เลยเห็นปะ ดูให้ดูความแตกต่าง ฝั่งนี้คือ เมืองเก่าที่แบบว่าย่านสายไฟรกรุงรังบ้านเก่าๆ พอไปฝั่งนี้ปุ๊บ นี่คือโลกใหม่ของฟิลิปปินส์ มาดูความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าจะเป็นยังไงที่นั่นนะสังเกตว่าตรงนี้ยังมีสายไฟอยู่เดี๋ยวจะรอดูว่าสายไฟเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนเพราะว่าในเมืองฝั่งนั้นไม่มีสายไฟเลย นี่คือจุดเปลี่ยน จากที่แบบว่าเป็นสังกะสี ปุ๊บ หน้ามือไปหลังมือเลยเห็นปะมันตัดปุ๊บไปเลยอ่ะโห ฟิลิปปินส์เนี่ยนะผมเริ่มที่จะพัฒนาเมือง BGC ตรงนี้เนี่ยเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนเนื่องจากประเทศเขาอยู่เป็นเกาะกลางเกาะไม่ติดกับประเทศอื่นใดเลยซึ่งมันเป็นปัญหา อย่างมากสำหรับฟิลิปปินส์ในการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะผมเหมือนเป็นประเทศโดดเดี่ยวอยู่กลางทะเลที่เป็นเกาะ แต่แปลกนะญี่ปุ่นเขาแบบเขาก็เจริญได้นะแต่ว่าฟิลิปปินส์มันอยู่ที่ผู้นำมากกว่าเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยเคยเจอปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอยู่แบบ หลายปีหลายยุคสมัยของนายก ประธานาธิบดีของเขา นี่เห็นปะ สายไฟหายไปแล้วตอนนี้นะครับที่เห็นเมื่อกี้ สวยงามทุกคน ถ้าจะมาอยู่ที่นี่ได้ก็ต้องมีตังค์อะนะ มันก็เฉพาะคนมีตังค์อย่างเดียวที่จะมาอยู่ได้อะเราอะเหรอก็แค่มาเยี่ยมชมได้ครับ <laughs> ด้านหน้าตรงนั้นก็คือห้างนะครับผมเป็นห้างที่แบบดูดีไซน์คล้ายแบบว่าเหมือนโรมันโบราณยุโรปเนี่ยส่วนฝั่งนี้ก็คือ ห้างเช่นเดียวกัน แล้วดูตึกที่กำลังสร้างใหม่นะ โอ้โห มีแต่ตึกสูง สุดยอดอ่ะ ก่อนที่ฟิลิปปินส์จะมีทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่าประชาชนฟิลิปปินส์เนี่ยเคยสิ้นหวังกับนักการเมืองกับผู้นำถึงขั้นที่แบบว่าเคยเลือกดาราเนี่ยมาเป็นผู้นำประเทศบริหารประเทศนะครับแต่รู้ป่ะว่าสุดท้ายจบยังไง ดาราที่เป็นผู้นำอ่ะก็บริหารประเทศไม่เป็น เพราะว่าไม่ได้จบไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารประเทศสุดท้ายแล้วก็คดโกงเช่นเคยก็คอร์รัปชันเหมือนกับผู้นำก่อนๆนั้นนะที่เป็นมาเช่นเคยสรุปแล้วก็คือโดนประชาชนไล่เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์คอร์รัปชันของผู้นำเนี่ยทุจริตเนี่ยเพราะว่าประเทศมันพัฒนายากเนื่องจากระบบการปกครองระบบเศรษฐกิจมันพังมาตั้งแต่ยุคยุคที่แบบว่าสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งแต่สเปนเข้ามายึดครองสหรัฐเข้ามายึดครอง เขามีปัญหามาตั้งแต่ นุ่มนมนานเลย โหเมืองตรงนี้คือแบบทุกคน สุดจัด โอ้โหทุกคนดูนี่ นี่ระหว่างทางผมเจออะไร เห็นปะ นั่นคือเขากำลังขุดสร้างฐานน่าจะสร้างตึกใหม่นะผมว่า โหไม่รู้เลยว่าสร้างตึกก็ต้องแบบขุดฐานลงไปลึกขนาดนี้ แมคโครทุกคนดูนั่น ขุดแบ็คโฮแบบว่าลงไปลึกมากอ่ะมันลึกกว่าที่เราเห็นอยู่อีกนะ สร้างพื้นฐานของมันสร้างโครงสร้างของมันอ่ะ แต่เขากั้นเอาไว้เราแทบมองไม่เห็นเลยเนี่ยมันอยู่ใกล้กับตึกตึกใหญ่อ่ะ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่าเขาสร้างตึกเขาสร้างกันยังไงนะ และนี่ก็คือคลิปเปรียบเทียบโลกสองใบของฟิลิปปินส์นะผมกับพื้นที่ที่แบบจนที่สุดเป็นแบบสลัมกับอีกพื้นที่หนึ่งที่แบบโคตรจะหรูหราไฮเทค high technology high-end มีแต่ผู้คนร่ำรวยอาศัยอยู่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับโลกสองใบของฟิลิปปินส์คอมเมนต์มาบอกหน่อยก็โอเคผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปที่เมืองอื่นวันนี้ตอนเย็นนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆโลกสองใบของฟิลิปปินส์นะทุกคนใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละ สวัสดีครับ See you again guys.